สวัสดีครับน้าผีเองครับ
สวัสดีครับเลยครับ
อ่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่นไปเรื่อย ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นคุณใสกัน
เฮ้ยเรียกคุณใสอะ
คุณใสอ่ะอมเพียงอมเพียง
กากนาเคส
พี เอส จี พี เอส จี โจมา
เออ ออกออกมิตสึรุกิเยอะแล้วครับผมอยากเล่นมากเลย
โอเคครับ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
โอเค โอเค
อ่ะตกลงวันนี้เราก็จะมาอะไรนะ มาทำอะไรกัน
เปิด
เปิดบล็อก
มาเปิดบล็อกกันเขาเรียกว่า
โอเค
ขายกาชา
โอเคขายกาชาขายกาชาชุดใหม่ครับ ชุด World Premium Pack สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งวางจำหน่ายวันนี้เลย
มันจะเป็นศูนย์หกใช่ไหมใช่ปะศูนย์หกปะ
ศูนย์หก ศูนย์หกไม่แน่ใจไม่แน่ใจครั้งนี้เท่าไหร่
น่าจะไม่น่าจะศูนย์ไม่แน่ใจเหมือนกันเท่าไหร่ใช่หมดรู้ว่าสองพันยี่สิบห้า
อ่า โอเค โอเค อ่ะ ซึ่งไฮไลท์ของบล็อกนี้ก็ประกอบไปด้วยสามธีมที่ออกมาก่อนในฉบับ ที ซี จี ก็คือ ชื่ออะไรนะของชิชิโร่อะแต่มันชื่อธีมอะไรธีมอียิปต์
เออผมผมไม่แน่ใจเอาเรียกมันไอ้หนุ่มอียิปต์แล้วกันไอ้หนุ่มอียิปต์
เออเดี๋ยวอียิปต์อ่า แล้วก็มิมิกู
แล้วก็มิตสึรุกิครับ
อ่า โอเคครับ ตอนนี้อ่ะเลยอยากได้ไปธีมไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ที่อยากเล่นนะมีมิตสึรุกิไม่มีกลัวแอบสนใจอยู่ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเฉพาะทางไปหน่อย
อ่าโอเคอย่างนั้นก็คุยกันได้เพราะผมไม่อยากได้ดิจิโร่อ่า
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเคมาเปิดดีกว่าดูดิใครจะได้อะไรบ้างอ่าโอเคครับ
ได้ได้ได้เริ่มกันดีกว่า
อ่า
มาจุ่มกันเลยครับ ครับ ผมขอวางขยับไปหน่อยนะจะได้มีพื้นที่หน่อย
โอเคบอกแรกก่อน
บอกแรกครับของแต่ละคน
เรา ตัดแบบลูกผู้ชายตัดแม่งพีเอ
<laughs> ผม
ชึบโดนการ์ด ไม่โดนหรอก
ไม่ ผมตัดแบบ play safe แล้วกัน
เพราะผมชอบตัดแบบนี้
อ่าเข้าใจได้ตัดรวดเร็วใช่ไหมเอออ๋อมัน reprint ไอ้นี้ด้วยเหรอ
ต้อง reprint ที่มันของดิชิโร่
อ่าโอเคโอเคอ้าว
แต่นั่นถี reprint ด้วยเหรอ
ฮะ secret ของมิตสึรุกิออกมาถึงก็ได้ secret เลย
รีบไปแล้ว ก็ดีดีดีแพงแพงแพง
เฮ้ยดีดีดีครับดีดีดีได้มี secret ไทย
อ่าผมยังไม่รีบ ผมจะเปิดทีเดียว
อ่าเอาผมแบบ
คนจริงลุ้นทีเดียว
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ๋ออันนี้ reprint เนาะใช่ปะเออ reprint
ใช่อโบบิทธรรมดา reprint
กระดาษมิตสึรุกิน่าจะไม่ผิดวันนี้คือใบ negate เนาะ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอ่ะหัวแรงซิดผมเอาฟอยล์หรูไว้ตรงกลางแล้วกันเพราะพวกซูเปอร์ต่างๆ
ได้ได้
เอาผมเปิดไปก่อนนะ
ได้ได้เดี๋ยวผมผมจะรวดเดียว
เรื่อยๆเลย อ่าเปลี่ยนอืมฮะอันเอ้ยอันต้าเลยเหรอใบนี้เนโคพิงเซน
เฮ้ยเอาต้าเลยเหรอนึกว่าเป็นหัวแรโอ้โห
โอ
อย่างนี้จะได้สองใบไหมเนี่ยอยากได้คนละใบด้วย
้ ใช่ไปไปมันเก่งและน่ารัก
ใช่ใช่ใช่
เอออันนี้เอ๊ะเวทตอนนี้มีสุดอ๋อเอ็กซิสอะไรเนี่ยเฮ้ยกุ้ง กุ้งเลเซอร์กุ้ง
จุงจริงด้วย
lightsaber
เดนจิเอบิกุ้งสายฟ้า
เอ๊ะไอ synchro สองดาวด้วยนะ
อ่ามีโคจูเนอร์ไหม
ไม่เอ๊ะเหมือนจะเป็น synchro tuner ด้วย
ใช่ไหมใช่มีโคจูเนอร์ด้วย
ว้าวน่าสนใจโอ้ยกระดาษมิตสึรุกิ ป่าหน้ามีม
มันปามี
อันต้ามิมิกูครับอันนี้สองเอ้ยปกตินี้มันอันต้าสองปะ
อืม น่าจะสองนะ ใช่ไหมเหมือน
ใช่ไม่นะอดได้อันต้ามิซูริกิแล้ว <laughs> บอกนี้
หรือเปล่าหรือสาม
ไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวผมลองเปิดไปเรื่อยๆดูอันนี้คนแรกอ๋ออันนี้ก็เก่งเนาะถ้าจำไม่ผิดเหมือนคนใช้กันอยู่
ใช่ไหม อ่าโอเคผมครบแล้วนี่แหละเปิดไปรู้ชายทีเดียวรวด
โอเค ฝั่งนั้นดูฝั่งนั้นเปิดไปก่อนระหว่างนี้
จึ้ง อะไรนี่ไม่เอาไม่ใช่ซี โก้อืมได้ซูเปอร์มิซึรุกิ
<laughs> ว้าว
อ่าแยกไว้ก่อน
วันนี้วันนี้ใช้อยู่
อ่าอันนี้ก็หัวแรมิซึรุกิไว้ก่อนอโปบิท
อ้าวซุปเปอร์มิซูรุกิเหมือนกันนั้น
ใครเนี่ยหน้าตาน่ารักแต่เอฟเฟกต์เดี๋ยวค่อยอ่าน
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวค่อยอ่าน
เดี๋ยวค่อยอ่าน
เดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นเราอาจจะได้เอามาใช้กันด้วย
ซี ไอ้แมงปองอโปบิท
<laughs> เอ้ย
มีมีกู
ผมเห็นเห็นเห็นไอ้ไอ้ไอ้ตัวฟิวชั่นนี้เป็นดูมีมอยู่เลย
เออเออนี่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันต้องมันต้องยังไงนะมันต้องเป็นมอนสนามมันต้องข้ามฟิวชั่นจากสุสานปะหรือสนาม
ไม่แน่ใจ
จำไม่ได้หรือ
แต่ตัวนี้ที่มันโดนแก้โดนแก้รูปแบบนิดเดียวเออ
เออใช่มันเหมือนจะมีสอง art ได้ปะเออ
อืมอ่ะมีมิกูซูเปอร์
อ่ะซุปเปอร์มีบีกูเหมือน
รีปิน สวาม
อันนี้มันซุปเปอร์กี่ใบนะซุปเปอร์ของผมสามใบไอ้อันต้าสองอันต้าสองใบ
ไม่แน่ใจตอนนั้น
secret หนึ่ง
อ่า แมลงฟิวชั่นตัวนี้อยากได้โอ้นี่มัน
ไอเวทพิธีกรรมมิซูรุกิสุดโกง
อ่าตอนตอนแรกผมเห็นใบเนี้ยผมนึกว่าเป็นร่างอัปเกรดของเคิร์ดไอเอ็นออฟอนูบิส
อ๋อ
เป็น monster ที่ผมโคตรชอบเลยตัวนั้น
อ๋อ
เสียดายเลยเป็นแบบธีมใหม่โถเอ้ย
อ่า
ถ้าเป็นร่างสองนี่แบบเอาหยิบมาเล่นเลย
ถ้าเป็นร่างสองนี่ เข้าใจได้
เออ
แล้วของผมเวทพิธีกรรมมิซูรุกิที่ผมนึกว่าแบนฟิวชั่นมันกลับมาเกิด <laughs> เฮ้ยคุณโคตรเก่งเลย
อ่า ทำไมไม่มีอะไรแปลกๆออกมาเลยนี่อ๋อ
อะไรเนี่ยสลามเหรอ
อ่ามิมิกูใช่ไหม
<laughs> เออมีมีกูอ๋อมีมีกูอ๋ออันนี้เป็น fairy เหรออ๋อผมโอเคเป็น
อ่ามิมิกู fairy อ่า
fairy จริงด้วยเป็นเทนชิโซคุ
ชื่อ fairy ก็คงเป็น fairy อ่า วันนี้มันอุลตร้าแมน
ฮะอุลตร้าแมน
เทคมันอุลตร้าแมน
อยู่ในสาม turn
turn เดียวมั้ง
อ๋อ turn turn เดียวเองเหรอ
จบ turn กลับบ้าน
ไม่มีกูจระเข้จระเข้เนาะ
อ่า
จระเข้เลย
พีระมิดเทอร์เทิลรุ่นอัปเกรด
อ่า <laughs> ตัวนี้นะเทพเหมือนมันจะคุ้นๆว่ามันใส่ในนี้ได้ปะอะไรนะไอ
เออ
deck Pendulum พิธีกรรม
อ่าฮะ
มันชื่ออะไรวะ
มันกี่ดาวเก้าดาวนี่ไอ้ไอ้ดาวนั้นตัวนั้นมันสิบดาว
เก้าดาวปะเออเหมือนมันใส่ เอาแล้วสิบดาวอ๋อ
อ่า ตัวชื่อมันชื่อบอกเก้าในคิวคิวเก้าเก้าเลย
ใช่ คิว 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 ไฮเดส
มีกูมีมีกู วันนี้ป่ามีม
ปามีมใช่
อุ้ย secret secret มิซึรุกิอีกแล้วอะไรวะ
เอ้ย
คิดจะไม่หมดเลย
เออไม่มีซูรุกิ
ชิง
ผมคุ้นๆว่าเวทนี้มันเก่งเก่งใช้ได้เลย
อ๋อนี่ใบนี้ใช่ไหมที่เขาหาเอ้ยใช่ปะ
น่าจะใช่นะ
ไม่ใช่ใช่ใบที่ใบใบโยนมอนปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
อ๋อใช่ใบอันนี้ใบโยนมอนใช่ปะที่เขาหากัน
ไปไหนนะ
มาเล่นมิมิกู
อ๋อไปได้กับมิมิกูใช่ไหม
ใช่ไหม อืมอืม น่าจะใช่หัวแรงดีแล้วอย่าเป็นแรงสูงเลยแพง นี่มันปลาบิน
โอเค ก็
อุลตร้าแมน
ฝั่งนี้มันได้โอเคเดี๋ยวผมแยกไว้ต่างหากก่อนแล้วกันเนาะ
นกมีม สลาม
พิชา
โอ้อัลต้ามิซึกิทำไมมิซึกิเยอะจังวะ
เฮ้ออิ่มอิ่ม
เอ๊ะแต่อัลต้าของผมใบเดียวเองนะ
อ่าใช่ใช่
ทำไมท่านออกสองใบเอ้ยไม่แน่ยังมียังมียังมีสองท้าย
เดี๋ยวมีใบไหมวะ
ใช่ดิชิโดเออ
เออนี่ไงออกอนุบิสละ
โอเค
ได้มาสองใบเอ้ยสามใบรวมเบสใช่ไหม
ก็เป็นอัล อ่าฮะ หลักๆก็คืออัลต้าสอง secret หนึ่งซูเปอร์สามใช่ไหมต่อบล็อกโอเค
นี่ที่เกตหนึ่งซุปเปอร์สามอ่าใช่ใช่ใช่ ไอ้ไอ้กงไม่เกี่ยว
<laughs> อ่ะต่อไป
โอเคครับต่อไป
บล็อกที่สอง
บล็อกที่สองของแต่ละคน
แยกไปก่อน
อ่ะเดี๋ยว เราแยกไว้ต่างหากก่อนนะ ต่อให้บล็อกที่สองของผมนะครับ
เหมือนเดิมครับผมตัดทีเดียวค่อยเปิด
เออฮะมีกูอีกแล้ว อ๋อหัวแรฟิวชั่น เผาแมลงหรือเปล่านะน่าจะเผาแมลง
เทพไม่ใช่เหรอตัวนั้น
เทพเหรอเออเทพดู
ร่างเก่าก็เผาเทพ <laughs> หน้าตามันแมลงโคตรๆ
หน้าตาดูอย่างกับแมลงแต่เป็นเทพนี่นะ สองที่สอง โอ้น่ารักเท่ นี่มันรถคาเมนไรเดอร์
ใช่แล้ว
หัวแร่ จะคงอยู่กับหัวแร่ต่อไปในสองที่สอง สองที่สามนี่แหละ Prismatic Secret
เออออกมาสักบล็อกก็ดี
ออกสวก็ดี อ่าหัวแรงแล้ว ของไม่มีกรูเหรอไม่อะไรนะ
ผมมีไอ้นี่ไอตัวโยน
เออตัวโยนโยนให้อีกฝั่งปะ
เหมือนก็ว่าถ้าถ้าเรามีมอนของเราอยู่บนสนามฝ่ายตรงข้ามเราสั่งใช้งานได้มั้ง
อ่า
เลือกเออ ใช่ไหม ก็คือยึดมอนทั้งหมดที่ไม่ใช่ตัวนั้น
อ่ะนี่ไง
ของเขา
ได้ไปที่สองละเนโคพินเซสเออคนละใบ
เอโอเคคนละใบดีมากดีมาก
ใบสามัญประจำบ้านได้เลย
อ่า
อืม โอเชียม แล้วก็ฟิวชั่นเอ้ยนี่ฟิวชั่นของมิมิกูใช่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่นี่ของโนบิสเหรอ
อนุบิสใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่ ตาของนี้ครบแล้วอะ
อย่างละใบเองเอ้ยสองใบเอง
แต่ละใบ สองใบเอง แต่เหลือซูเปอร์อยู่กับซีเคทเราหวังได้อยู่ซูเปอร์มิซูรุกิออกมาหน่อย ที่จริงก็ออกมิมิกูบ้างก็ได้นะ
นั่นสิ
เออ เอ้ยนี่ไงมีพูดถึงมาปั๊บพูดปั๊บมา
โอ้
พูดปุ๊บมาปั๊บพูดปั๊บมาเลย
โอเคปะขอบคุณมากอึ๊นี่มีกูฟิงฟิงฟิงเกะกะ
ใช่เกะกะพอเราได้เสร็จแล้ว เก็บ อ่า
แฟรี่ไม่มีกูไหนไม่มีมีแร่เลยโอ้แร่แล้ว วัดมิโชเออนี่ไงไปนี้ผมโคตรชอบอาร์ตเลย
เฮ้ย ทำอะไรได้เอ่ย
ไปนี่เหรอถ้าทำในการ์ตูนบอกว่าเปิดใช้ปุ๊บ เอาคอนทุบหัวผู้เล่นสองฝ่ายให้สลบ จากนั้นจับเวลาห้านาทีใครฟื้นก่อนชนะ
เชี่ย
ไม่ฟื้นทั้งคู่คือเสมอ
ว้าว
<laughs> เทคจริงเราไม่รู้หรอกจะมา
มิโซกิอีกแล้วครับแบบในระดับ super rare
โอ้ อนุพิษ เริ่มเยอะแต่รู้สึกว่าทีมนี้ไม่ถูกสุด <laughs> อย่าออกมาเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสวย
ก็ถูกนะเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มค่าพกเอา
<laughs> อ๋อมิซึกิ
เอ้ยอ๋อไม่มีกูนี่หว่า
อ่าไม่มี
นึกว่านึกตอนแรกผมนึกว่าผลว่า common นะเมื่อกี้
เออใช่ใช่มันดูยาก
เกือบละ
คือพอเป็นกระดาษอย่างนี้มันดูแบบมัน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 อ่ะด้านด้าน
ใช่ใช่ใช่
ดูไม่ออกว่าฟอยล์หรือไม่ฟอยล์
อันนี้ของผมจะเหลือเอ้ยฝั่งผมซูเปอร์ครบแล้วเนี่ยเหรอแค่ secret
อ่าผมยังไม่ออก
เออ
ultra ยังไม่ออกเลย ออกซุปเปอร์มาสามใบครบแล้วเหมือนกัน
ใช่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 
ultra ยังไม่ออก
เออโอโรโอโรจิยังไม่ออกนี่หว่าของมิซูรุกิอ่ะ
อืม
ตัวตัวฟิวชั่นเอ๊ะตัวพิธีกรรมตัวใหญ่ตัวนึง
เอ้ยออกไปแล้วนะของผมบอกออกไปบล็อกหนึ่งใช่เปล่า
อ๋อ มันอันนั้นอาเมโนฮาบาคิริครับมันจะมี
อ๋ออีกตัวใช่ไหม
มันจะมีตัวที่เป็น ultra
อ๋อโอเค
มันจะได้ ultra สองแบบเลยตัวพิธีกรรม
อ่าฮะ ปัญหาคือ secret มาให้ทุกบล็อกอ่ะเนี่ย เราอาจจะแค่ดวงดีได้ได้คนละใบบล็อกแรกเฉยๆ
ใช่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันนะ เราอาจจะดวงดีเฉยๆก็ได้
เออ
เออ
เฮ้ย secret ไม่เอาก็ไม่เอาก็ได้
เขาเรียกว่า
secret ของ พี เอส อี
จริง
เออนี่นี่ผมก็อยากได้ตัวหนึ่ง
ได้
น่าจะได้มาเยอะมั้ง
ได้ได้มาเยอะอยู่ได้มาเยอะ
เพิ่งผมเพิ่งได้ใบนี้บล็อกเมื่อกี้นี้หนึ่ง
อันนี้ผมบอกบอกแล้วผมได้มาดีเหมือนกัน
โอเคคนละใบก็น่าจะพอ
คนละใบใช่ เอ บี เอ บี ไฟ
โอ้ยตัวที่สามเยอะแล้วเกินแล้ว <laughs> พอแล้ว คนละใบพอแล้ว
เออใช่แต่คนละใบพอแล้ว
เออสงสัยเอ้ยเออ secret ได้บล็อกได้เหมือนกันได้อย่างนี้นะ
เอ้ยไอ้นี่ไอของเหมือนจะเป็นของ Ashes ป่ะถ้าผมจะไม่มี
ไม่แน่ใจ
เอ๊ะผมแสดงว่าสองคนทำได้ secret สินะ
ยังขาด ultra ใบหนึ่งก็คงใบนี้แล้วมั้ง
คงจะเป็นสองนั้น
ชิง
อ่า
นี่อโปบิทนี่ฟิวชั่นอโปบิท
เศร้าเลยอ่ะไม่ได้ได้ได้
หมดแล้วเศร้าเลย
ultra ของอันนี้แค่ใบเดียวเองของมิซูรุกิใบเดียวได้ secret ได้พี่เอ้ยเอ้ยถือว่าโอเค
โอ เฮ้ย secret มิซึกิโอเค
โอเคโอเค ถือว่าถือว่าดีครับถือว่าดี
โอเคอะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งบล็อกสองหนึ่งบล็อกมันน่าจะการันตี
<laughs>
secret นะเดี๋ยว
น่าจะราวๆนี้นะหนึ่งหนึ่ง secret สอง
หนึ่ง
ultra แล้วก็สามซูเปอร์ต่อบล็อก
อ่าใช่ใช่เพราะอันนี้ไอ้บล็อกที่แล้วก็เป็นสอง ultra หนึ่ง secret เนาะแล้วก็สามซูเปอร์เหมือนกัน
เออ คงไม่ใช่เราโชคดีเองที่ได้ secret แม่งสี่ใบ
เออ
สี่บล็อกเลยเนาะไม่ใช่
ถ้าเราดวงดีก็ก็ก็ถือว่าดีครับ
เออโอเคโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาจัดดีกว่าว่าได้อะไรกันบ้างอ่ะ
โอเคครับ ได้อ่ะมา
อ่ะ
ก็
ผลประกอบการสามไอ้สี่บล็อกก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ
ใช่ก็ถือว่าถือว่าโอเคอยู่นะครับผมว่า
อ่า โอเคละ
ผมว่า ถือว่าคุ้มแหละ <laughs> ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม
อ่าแต่ผมไม่แน่ใจว่าใบนี้ต้องใช้กี่ใบถ้าจะจัด
ผมว่าประมาณสองใบอะสองใบน่าจะกำลังดี
อืมนั่งแต่อันนี้ผมว่าต้องสามต้องงั้นเดี๋ยวต้องไปหาต้องไปหาก่อน
เออไอเนี้ยไอเนี้ยต้องสาม ไอนี่ผมเห็นเขาจะใส่สามป่ะ
ไม่แน่ใจผมไม่ยังไม่ได้อ่านเทคเท่าไหร่แต่ถ้าตัวใหญ่นิดหนึ่งหรือสองก็พอหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปอ่านเทคอีกทีหนึ่ง
แต่ผม เพราะผมเห็นคนมันใส่ไม่หนึ่งก็สองอะถ้าจำไม่ผิดนะเออไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่าอ่าฮะ อืมอืม
แต่ของมิมิกูที่ขาดยับเลย
ขาดแล้วดีแล้วเราไม่ได้เล่นกัน
เอ้ยแต่ผมผมอาจจะไม่จัดผมอาจจะไปซื้อมาจัดเพิ่มนะอ่า
<laughs> อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเอาไปหาซื้อเอง <laughs> โอเค
เอ้ยเดี๋ยวผมอาจจะไปใส่ไอเนี้ยผสมไอเนี้ยครับอยู่
อ่าโอเคฮะตัวตัวนี้แบบได้มาสามอยากได้สองได้มาสามทั้งนั้น
สามใบ
<laughs> แต่ก็โอเคไม่เป็นไร
ก็ก็ถือว่าดีนะครับมันก็มันก็ถือว่าได้ใช้เผื่อมันอาจจะใส่สองอะไรแบบนั้นเออ
อ่าอ่า อ่าได้ครับส่วนตัวนี้เอามาเล่นอะไรเรียนได้เนี่ย
ผมผมเห็นเขาไปเล่นใน deck Elden Ring อ่ะของ ที ซี จี ที่เคยที่เพิ่งลงไปเมื่อ
<laughs> อ่า
ดับเบิลยู พี พี ห้า
เอเด็กภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมเอออ่า
ใช่ใช่ใช่ deck นั่นแหละที่มันที่มันเอาไปไปใส่ในแบทิโซเคนายกันอ่ะเออตัวเก้าดาวนั่นแหละใส่
อ่า อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวลองลองดูอ่าโอเคฮะ
ใช่ใช่
อ่ะ
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับกับกับสี่บล็อก
ครับผมครับ โอเคครับครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ